รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เชียงราย หน่วยบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติด นบยส35 เข้มขับเคลื่อนปัญหายาเสพติดภาคเหนือ ร่วมกับตำรวจตระเวนชายแดนภาค 3 เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน 2567 ที่ผ่านมา พลโทกิตติพงษ์ชื่นใจชน แม่ทัพน้อยที่ 3 ในฐานะผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติด สารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ ชายแดนภาคเหนือ ผบนบยส35 ขับเคลื่อนปัญหายาเสพติดร่วมกับพลตำรวจตรีวรพัฒน์บุญมา ผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 3 ผบตชด.ภาค 3 เพื่อบูรณาการหน่วยงานในระดับพื้นที่ วางมาตรการสกัดกั้นยาเสพติดเชิงรุก และเฝ้าระวังพื้นที่ ให้เป็นไปตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล ทั้งนี้ สถานการณ์ยาเสพติดในพื้นที่ชายแดนภาคเหนือ ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2567 ถึงปัจจุบัน ยาเสพติดมีความรุนแรงอย่างต่อเนื่อง ปริมาณยาเสพติดที่นำเข้าและถูกจับกุมได้ภายในประเทศมีปริมาณมาก เมื่อเปรียบเทียบในห้วงเวลาเดียวกันกับปีที่ผ่านมา ห้วงตุลาคมถึงพฤศจิกายน ยาบ้าเพิ่มขึ้นร้อยละ 7.93 และไอซ์เพิ่มขึ้นร้อยละ 41.76 โดยวางมาตรการในการสกัดกั้นยาเสพติดที่เตรียมจะทะลักเข้ามา ในห้วงเทศกาลลอยกระทงถึงปีใหม่ เพื่อสกัดยับยั้งยาเสพติดไม่ให้เข้าสู่พื้นที่ตอนในให้ได้มากที่สุดต่อไป ภาพข่าวสันติวงศ์สุนันท์ หัวหน้าศูนย์ข่าวอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย รายงาน